สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ อี พี แรกของตามรอยหวยไทย ก่อนอื่นจะไปฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรการคำนวณเลขรัฐบาลไทยเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี สูตรมีถูกมีผิด เสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ครับวันนี้ก็จะนำเสนอสูตรแรกนะเป็น อี พี แรกและก็ขอแนะนำวิธีการคำนวณหวยคำนวณเลขรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะสถิติก็มาตามที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็สิบกว่างวดสิบเก้างวดนะครับเนี่ยสิบเก้างวดแล้วนะจะยกตัวอย่าง จะยกตัวอย่างเลขที่ออกไปก็จะเป็น วิธีทำแบบนี้ วิธีทำคือนะใช้หลักสิบสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งสามตัวหน้า บวกหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกแปดค่าคงที่นะผลที่ออกมาก็คือนับตั้งแต่เลขที่ออกห้าเก้านะแล้วก็ต่อมาออกสามแปดนะดูง่ายๆเลยนะครับติดขอบคุณ เอฟ ซี ที่รับชมกันนะครับนำห้ามาบวกห้าแล้วก็มาบวกแปดคงที่ห้าบวกห้าได้สิบบวกแปดได้สิบแปดพอได้แปดแล้วก็เพิ่มสามแต้มแปดก็เก้าศูนย์หนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งเพิ่มอีกสามแต้มเป็นสี่นะผลออกสามแปดนะถูกเข้าเลขแปดงวดต่อมาออกแปดสี่อ่าเอาหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่สองบวกแปดคงที่แปดบวกสี่ได้สิบสองบวกแปดได้ยี่สิบยี่สิบเอาแต่ศูนย์ศูนย์เบิกบวกสามได้สาม สามบวกสามได้หกออกสี่ศูนย์เข้าเลขศูนย์นะครับงวดต่อมาออกอ่างวดต่อมาเอาหลักสิบครั้งที่หนึ่ง ห้าบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งที่สองได้ห้านะบวกแปดค่าคงที่ห้าบวกห้าได้สิบบวกแปดได้สิบแปดเพิ่มอีกสามแต้มแปดบวกสามได้สิบเอ็ด สาม หนึ่งบวกสามได้สี่ออกสี่หก เนี่ยแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ สถิติก็มาตลอดนะครับพอสี่หก ก็ทำได้หนึ่ง ได้สี่ได้เจ็ดออกแปดสี่ เจ็ดศูนย์ทำได้สี่ได้เจ็ดได้ศูนย์นะออกเจ็ดศูนย์มาสองตัว หนึ่งเก้าทำได้สามได้หกได้เก้าออกมาหนึ่งเก้า หนึ่งห้าทำได้เก้าได้สองได้ห้า นะครับ แล้วก็เก้าเจ็ดทำได้หกได้เก้าได้สองออกเก้าเจ็ด สามเก้าทำได้ศูนย์ได้สามได้หกออกสามเก้า เจ็ดสาม ทำได้เจ็ดได้ศูนย์ได้สามออกเจ็ดสามหนึ่งเก้าทำได้ห้าได้หนึ่งได้แปดได้หนึ่งออกหนึ่งเก้า ศูนย์ห้าทำได้ศูนย์ได้สามได้หกออกศูนย์ห้าห้าหกทำได้ห้าได้แปดได้หนึ่งออกห้าหก หนึ่งแปดทำได้สองได้ห้าได้แปดออกหนึ่งแปด หนึ่งสี่ทำได้แปดได้หนึ่งได้สี่ออกหนึ่งสี่มาสองตัว สี่ห้าทำได้แปดได้หนึ่งได้สี่มาสี่ห้า แล้วก็ หนึ่งเจ็ดทำได้หนึ่งได้สี่ได้เจ็ดออกหนึ่งเจ็ด สองเก้าทำได้สามได้หกได้เก้าสองเก้าออกมาหนึ่งมาสองมาเก้า นะครับขออภัยครับอ่าเจ็ดศูนย์ ทำได้เจ็ดได้ศูนย์ได้สามออกเจ็ดศูนย์และงวดปัจจุบัน นะหลักสิบ นะเอาง่ายๆเลยนะครับหลักสิบครั้งที่หนึ่ง คือห้า หลักสิบครั้งที่หนึ่งคือห้า เดี๋ยวนะครับ ผมขอดู เลขที่ออกนิดหนึ่งสักครู่ว่าถูกต้องไหม ถูกต้องไหมถูกต้องไหมถูกต้องไหมอืม ขออภัยนะครับ ได้เจ็ด นั่นแน่ มางวดแรกก็ผิดซะแล้ว นะ ทำได้เจ็ด อ๋อ ไม่ใช่ถูกแล้ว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 ผมผมผิดเองครับขออภัยครับ อ่าลืมฮะ ทำได้เจ็ดได้ศูนย์ได้แปดนี่ รวมได้ได้เจ็ดกับศูนย์ได้เจ็ดนะฮะ ได้เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้านี่ครับแปดห้าห้าแปดหนึ่ง นะครับ นะ อาจจะผิดตกบกพร่องไปบ้างก็กราบขออภัยเพราะเพราะว่าเป็นเป็นคลิปแรกนะครับ ได้ห้าได้แปดได้หนึ่ง นะผลจะออกเป็นยังไงก็ติดตามรับชมกันต่อๆไปนะครับ นะฮะผิดพลาดพลั้งไปก็ ขอกราบอภัยมาณที่นี้ อ่าก็ วันต่อไปก็จะพยายามปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณ ทุกท่าน ที่ติดตามรับชม นะครับ ก่อนจบคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแนวทางกับ ให้คนที่เรารู้จักหรือคนคุ้นเคยกันบอกต่อๆกันไปช่วยกดไลค์กดแชร์กัน ยิ่งแบ่งปันเรายิ่งได้นะครับ นะครับขอบคุณมากครับ พบกันในคลิปหน้าต่อๆไป วันนี้สวัสดีครับผม